หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ กับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลครับเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงเวลาของรายการนะครับรายการนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นกันที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาโดยท่านพันเอกนพดล นวีวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยเข้าร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ สองจุดแปด ล้านมิลลิลิตรสู้โควิดนทพเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ มาที่ภารกิจของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนานะครับโดยท่านพันเอกสุรการฉิมกุลหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอหนองฉางส่วนราชการในพื้นที่ของอำเภอหนองฉางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาพระราชทานและนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งนาในการร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาซึ่งกิจกรรมดังกล่าวครับปฏิบัติภายใต้มาตรการในการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดณโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งนาหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับนี่เป็นข่าวทั้งหมดในช่วงของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินในวันนี้คุณผู้ชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับในชื่อของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยปฏิบัติการทหารพัฒนาเป็นชื่อแฟนเพจเราจะนำข่าวย้อนหลังให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินวันนี้คงจะต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันในโอกาสหน้า สวัสดีสวัสดีครับ
เราเหล่านอทอพอ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีรวมกันเพื่อประชาชนไทย ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง